เลขมงคลคนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 20 กรกฎาคม 2568 จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูดผมจะไม่บอกนะฮะ เพื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมเองจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณเนาะ ให้ดูเองน่าจะดีที่สุดนะครับ เห็นชัดนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เอาตามที่เห็นเลยนะ คุณจะเรียงจากบนลงล่าง หรือว่าจากล่างขึ้นบน หรือจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจนะครับ บางคนนี่มีเคล็ดลับอีกต่างหาก จะเอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรถอดสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้สุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะฮะ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม หรือเลขอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้เพื่อนำไปใช้ ถ้าสนใจก็ลองไปใช้ดูนะฮะ ขอให้โชคดีกันนะครับ